กำลังรู้สึกแย่เลย ลุงเคยรู้สึกแย่บ้างไหม ฟังลุงนะ ลุงเคยรู้สึกแย่มากถึงมากที่สุด ตอนที่ลุงโดนน้ำกรดสาด ลุงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยสามเดือน มารักษาตัวต่อที่บ้านอีกห้าปี เพราะลุงมองไม่เห็นแล้วก็เดินไม่ได้ หลังจากที่ผ่าตัดประสบความสำเร็จ ลุงก็เลยตัดสินใจไปทำงาน คุณเชื่อไหม ลุงไปสมัครงานที่ไหน คนก็คิดว่าขอทาน ลุงรู้สึกแย่มาก จนไม่กล้าไปสมัครงานเลย ลุงก็เลยตัดสินใจมาเข็นข้าวแกงขาย แต่มันก็มีความรู้สึกแย่แบบใหม่เข้ามา ประทัดหน้าผี ข้าวแกงหน้าผี ได้ยินเมื่อไหร่แย่ทันที แย่ขนาดที่ไม่กล้าออกไปตักข้าวแกงเป็นเดือน ลุงขังตัวอยู่ในห้องแบบนั้นไม่กล้าออกไปไหนเลย จากความรู้สึกแย่ที่เป็นอยู่เนี่ย มันกำลังกลายเป็นความทุกข์ ทุกข์มากขนาดนั่งร้องไห้ ลุงก็เลยหยิบกระจกขึ้นมาส่องหน้าตัวเอง เออ มันก็เหมือนจริงๆอะ พอคำพูดเนี้ยหลุดออกมาจากปากลุง ลุงรู้สึกสบายใจขึ้น วันต่อมาลุงก็เลยไปตักข้าวแกงขายอยู่ปากซอย คำพูดที่ว่าประทัดหน้าผี ข้าวแกงหน้าผียังคงอยู่ แต่ความรู้สึกแย่ ไม่รู้มันหายไปไหน วันนี้ลุงเลยอยากจะบอกกับทุกคนว่า เหตุการณ์บางเหตุการณ์ มันอาจจะบีบบังคับให้เรารู้สึกแย่ แต่เราไม่รู้สึกแย่ก็ได้นะ ถ้าเราเข้าใจมัน เชื่อลุง